โอ้ย ฟ้าเอ้ยฟ้าฮ้องตึงคำ เขาเพิ่งไปเชียงใหม่ ตกมาฮอดกองไผ่ ฟ้าเป็นสีครึมครึม หัวใจน้องห่วงแต่แฟน ห่วงแต่แฟน โอ้ยละนาม นี่ล่ะพ่อแม่เอ๋ย เมษายนใกล้ไปแล้ว พฤษภาพัดมาต่อ ฝนตกลงจากจนใบหญ้ากะปงมา พวกชาวนากะเตรียมไว้ ถึงไถกับขาด ฟันเสียกไว้สิไถดันว่าหดนา ฟังเสียงจากคนเฒ่าสู้เอ้ย ฮอดมื้ออื่น พ่อถ้าจำบอกลูกบ้านสิพาเลี้ยงเจ้าปู่ตา ให้สัวเตรียมไว้ เฮียนละตูเอาเด้อไก่ เบิ่งข้างไก่ คันมันสั้นที่ลี ปีนี้สิพอดี คันปีใดข้างไก่โค้งยาวยาวคือเกี่ยว พ่อถ้าจำบอกไว้ ปีนั้นจังสิดี มาเต็มที่ แต่ผู้นาไก่บ้าน ผัวเมียเดียวเลี้ยงลูกอ่อน ผู้ลางคนโยกนำหมอลำว่าซั่น ตื่นขึ้นมาผัวไปก่อน ไปไถนาขาดไว้ท่า พอได้เจ้าเครื่องงาน แม่บักหำอยู่บ้านกะเฝ้าตื่นคือกัน เตรียมมือปืนมาดังไฟเป่าโปทางคู่ จึงมีไฟควันกลุ่มในครัวลูกหอมหอม กะบองกอมแค่ไว้เอาน้ำมาใส่มวย น้ำหวดแล้วเข้ามามาเช้า สองมือจับหวดมาสุกหม้อ เสียงลูกอ่อแอหายไว้ไว้กวยลูกแน่ พ่อลูกหลับแม่ผัดเฝ้าหาถ้วยว่าของจอง ตักปลาแดกใส่ถ้วย ตักปลาแดกใส่ถ้วย เจียตื้มแถมน้ำ สิได้ไปนาเสพ่อบังไปแล้ว เสียงเฮียนไก่เซลเซลเพิ่นเฝ้าตื่น เอิ้นใส่อันพองมาเอา ทั้งคนเฒ่า ห้องอาหิม ห้องอาหิม โอ้ยละนาม